โรงเรียนบ้านเขากรวด เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี บริเวณโดยรอบเป็นชุมชนแบบชนบท เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครู 13 คน มีนักเรียนจำนวน 150 คนค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน ผู้ปกครองมีอาชีพทำนา เมื่อหมดฤดูทำนา ก็จะไปรับจ้างขุดมัน ตัดอ้อย ปลูกอ้อย นักเรียนระดับมัธยมก็จะไปช่วยผู้ปกครองรับจ้าง รายได้น้อยมาก ปีไหนแล้ง อาหารที่หาได้ตามธรรมชาติ ขาดแคลน เด็กได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำ ผู้บริหารโรงเรียนบ้านเขากรวดชื่อ นายณัฐปวี สาระสาลิน มีความมุ่งหวังแก้ปัญหานักเรียนยากจน บริโภคอาหารไม่ครบหมู่ ไม่เหมาะสมกับวัย และต้องหยุดเรียนบ่อยเพื่อช่วยผู้ปกครองหารายได้ โดยโรงเรียนใช้วิธีการสร้างเครือข่าย ความร่วมมือในลักษณะ เป็นการสืบทอดภูมิปัญญา ร่วมมือกันพัฒนา ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ที่เชื่อมโยงกันด้วยหลัก ไม่เบียดเบียน แบ่งปัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังพระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 23 ธันวาคม 2542 ความว่า
ขอให้ทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้เมืองไทยพออยู่พอกิน มีความสงบ และทำงานตั้งอธิษฐาน ตั้งปณิธานในทางนี้ ที่จะให้เมืองไทยอยู่แบบพอกิน ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองอย่างยอด แต่มีความพออยู่พอกิน มีความสงบเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ถ้าเรารักษาความพออยู่พอกินนี้ได้ เราก็จะยอดยิ่งยวดได้ ขอย้ำ พอควร พออยู่ พอกิน มีความสงบ ไม่ให้คนอื่นมาแย่งคุณสมบัตินี้จากเราไปได้ ก็จะเป็นของขวัญวันเกิดที่ถาวรที่จะมีคุณค่าอยู่ตลอดกาล
สิ่งที่ท่านผู้อำนวยการณัฐปวีได้วางพื้นฐานการประกอบอาชีพสุจริตแก่นักเรียน โดยการให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงมีดังนี้ ปลูกผักปลอดสารพิษในกิจกรรมกินได้ปลอดภัยด้วย โดยครูกิตวรพัฒน์เป็นผู้ดูแล นอกจากจะได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริงแล้ว ผลิตผลที่ได้ยังนำไปประกอบอาหารกลางวัน อย่างไรก็ตาม ยังไม่เป็นที่พึงพอใจของท่านผู้อำนวยการและคณะครู ซึ่งมุ่งหวังที่จะจัดหาสิ่งดีๆให้แก่เด็ก ต้นปีการศึกษา 2553 ครูคณิภา สาระสาลิน หัวหน้าฝ่ายแนะแนว ได้รับหนังสือจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชน หรือชื่อย่อว่า สสค. จึงนำเรื่องเสนอในที่ประชุม ขออนุมัติเสนอโครงการเลี้ยงกบและเพาะเห็ดขอนขาว Frogs and White Mushroom ต่อสสค.โดยมีนายกิตวรพัฒน์ สุภโชคปิยังกูล และนายกำพลบุญรอด ซึ่งมีความสามารถและรักการทำงานด้านการเกษตร เป็นผู้ร่วมดำเนินงานภาคปฏิบัติ และได้รับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 65,000 บาท จากนั้นได้ดำเนินการดังนี้
แดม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 โอโอ แดม แดมแดมแดมโอโอ แดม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  โอโอ
ไม่ต้องรอเดือนหกฝนไม่ต้องตกพรำพรำกบเราก็ร้องงึมงาม ระงมไปทั่วจากหลังโรงเรียน พี่น้องมาดูแม่พ่อก็ครูมาแวะเวียนชื่นชมผลงานนักเรียนที่ร่วมภาคเพียรตามคำของครู
เอ๊ะ นี่นอกจากงีน้องกบ เราก็เดินมาพบโรงอะไรใกล้ๆ
โย
เอ้านั่นมันคืออะไร
โยโยเห็นน้องขาวนั่นไง รูปร่างอรชร
แล้วนี่ไปหาทุนมาจากไหน
สสคเขาให้เราเลยไม่เดือดร้อน
อ๋อ อ้าวอย่าเพิ่งไปเชิญมานั่งพักผ่อน มาชิมเห็ดผัดร้อนๆ ทั้งแกงกบรสแรง อ้า
ถามว่ากบเอ๋ยยายร้องอบอบ ตอบว่าหนุ่มกบได้กลิ่นสาวกบของบ้านเขากรวด ถามว่าชะไหนชอบใจสาวกบยังยิ่งยวดตอบว่าสาวเจ้ากบเขากรวดหน้าส่งประกวดเทพีน้องทอง
ขอบพระคุณโครงการสสคที่ให้เราสานต่อเป็นอาชีพเราได้
โย
ขอบพระคุณที่ทำให้แรงบันดาลใจเป็นจริงขึ้นได้ทุกอย่างในความฝัน
yeah โยโย
ตอนนี้มีอาหารกลางวันรับประทานสุขสันต์ทั้งต้มเห็ดผัดเห็ดกบ
โย โย เห็ดสดลักก็คือนามแฝง แต่ฟังแล้วมันแรงนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
yeah อ๋อ
สยามกบเพิ่มรสโอชา
โอ้
มาเธอมาเด็กๆเขารอกิน
ใช่แล้ว